สวัสดีครับท่านผู้ชมทั่วโลก FC เก่าและใหม่เนาะ วันนี้ก็มา พาชมเนาะ พาชมดอกไม้ สวยสวย กำลังจะบานหมดเลยเนี่ย เขาก็กำลังจะบานหมดเลยแต่ว่าดอกตูมก็มีเนาะ มีทั้งตูมทั้งบาน สวยมากๆเลย มีน้องผึ้งด้วยไปแล้วนะน้องผึ้ง หมู่ขมอนเนาะหมู่ขมอนมาตอมดอกไม้สวยๆ ผึ้งมันก็ เขาก็น่ามาตอมอยู่หรอกเนาะเพราะว่าดอกไม้เขาก็สวยเหลือเกิน ตรงนี้แหละ ดอกเขาบาน บานมากเลยนะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ดอกไม้สวย มีน้องผึ้งกำลัง ตอมอยู่เนาะ น้องผึ้งก็กำลังตอมอยู่ เขาไม่หนีจากดอกนี้ สงสัยตรงนี้จะมีน้ำหวานเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะกลางเนาะ ระหว่าง เกาะกลางที่มาเดินมาชมดอกไม้ ชมน้องผึ้งด้วยนะน้องผึ้ง น้องผึ้งเขาก็ฟั่นเฟือ กับดอกไม้ดอกนี้เนาะ ไปแล้วสงสัยน้องจะอายน้องผึ้งจะอายแล้ว มาเจอตรงนี้อีกแล้วนี่ น้องผึ้งเอ๋ย กำลังชื่นชมกับดอกไม้สวยๆใช่ไหม นะ มาดอกนี้อีก แต่ฝั่งนี้ก็จะสวยกว่าเนาะฝั่งนี้ดอกดก <laughs> บอกได้เลยว่าตรงนี้ ดอกดกมากๆตรงนี้ แล้วก็มาเจอน้องผึ้งเหมือนเดิม จ๊ะเอ๋น้องผึ้ง ตรงนี้เขาสวยมากตรงนี้ เขาก็จะสวย สวยขยี้ใจ เจ้าช่างสวยเหลือเกินนะน้องดอกไม้เจ้าเอ๋ย สวยๆทั้งนั้นเลยครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ พามาชมดงดอกไม้เนาะ มาชมดงดอกไม้ มาเจอน้องผึ้งอีกตามเคยน้องผึ้งเขาก็ชอบเลยนะ ดอกตอนนี้กำลังบานเลย ส่วนดอกตูมก็มี ก็มีอยู่สองสีเนาะสีเหลืองอ่อน นี่ก็สีเหลือง อมส้มหน่อยหน่อย อมส้มเนาะ ก็พามาชมดงดอกไม้ ฝากรับชมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ครับ